ดีแล้วที่กินยา ทุกวันนี้ คนไทยเรานะคนชาติอื่นหลวงพ่อไม่รู้นะ แต่คนไทยเนี่ยเป็นโรคซึมเศร้าเยอะเลย ชีวิตมันพลิกแพลงผันผวนรุนแรงรวดเร็วนะ ชีวิตเราเครียด เรามีอยู่มีกินมีทรัพย์สินมีอะไรมากมาย แต่เครียดมากขึ้นนะคนรุ่นเราเนี่ย งั้นพอ เครียดจัดๆนะบางทีร่างกายก็แปรปรวนไป ถึงเวลากินก็กินไม่ลงถึงเวลานอนก็นอนไม่หลับอะไรเงี้ย ร่างกายมันก็แปรปรวนไปหมดนะ จิตใจก็วุ่นวายอะไร ไม่สบาย ไม่สบายกระทบออกมาถึงร่างกายได้ ก็ต้องไปหาหมอนะ อย่าไปรังเกียจจิตแพทย์ งั้น เครียดมากๆก็ลองไปคุยกับจิตแพทย์ดู เอาความเครียดของเราไปให้จิตแพทย์ไป เราสบาย เขาให้กินยาก็กินไป แล้วพอเรากินยานะ สมองเราก็ปกติแล้วสมองมันเป็นวัตถุนะ วัตถุกับจิตนะสัมพันธ์กัน พอสมองเราปกติ จิตใจเราก็ภาวนาง่าย สมองเราวุ่นวายนะ โฟกัสอะไรก็ยาก concentrate อะไรก็ยาก ก็ภาวนาไม่ไหว เนี่ยจิตกับสมองสัมพันธ์กันเป็นคนละอันกันแต่สัมพันธ์กัน บางที ภาวนาไปเรื่อยๆนะจนกระทั่งร่างกายตายสมองตายนะ จิตมันก็ยังทำงานได้อยู่ งั้น ถ้าเป็นเรื่องทางร่างกายหาหมอนั้นถูกต้องแล้ว ทางจิตใจเราก็ภาวนาของเราไปเรื่อย การที่เราเห็นมันไหวขึ้นมากลางอกเนี่ยดีไม่ใช่ไม่ดี ดูไปเรื่อยๆเราจะเห็นทุกข์ ไม่มีอย่างอื่นนะมีแต่ทุกข์เลยโลกนี้มีแต่ทุกข์นะ โลกมันหมุนอยู่กลางอกนี่เอง อย่าเลิกกินยานะต้องให้หมอสั่งนะแล้วก็ภาวนามันจะราบรื่น ไม่งั้นจะภาวนาลำบาก
นามรูปปริเฉทญาณ ปัญญาขั้นต้นเรียกว่านามรูปปริเฉทญาณ มีปัญญาแยกรูปนามได้รูปเคลื่อนไหวนามคือจิตเป็นคนรู้ พอเราแยกรูปแยกนามได้แล้วต่อไปเราก็จะเห็นความจริง รูปที่เคลื่อนไหวนี่เป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวเรา มันของถูกรู้ถูกดูไม่ใช่เรา จิตที่เป็นคนไปรู้รูปมันก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเหมือนกัน พระธรรมเทศนาของหลวงพ่อปราโมทย์ ปาโมชฺโช วัดสวนสันติธรรม แสดงธรรมเมื่อวันที่ 30 พฤษภาคม 2564